ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะ คุณพ่อช่างคุณลุงช่างทำบ้านถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นจงอางจะพาอัปเดตก็แล้วกันนะคะ แน่นอนว่าด้านหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ใส่กรงเหล็กนะคะกำแพงนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้คือหลังคา ที่ต่อชานยื่นออกมาเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะคะ ได้ 95% เหลือเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อหลังคาออกมาเรียบร้อย ยื่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมข้างหน้า ต่อออกมาค่ะ มุมข้างหน้าก็ต่อออกมา ต่อข้านออกมา ต่อเถิบออกมานะคะ วางแผนไว้ค่ะ เพื่อจะได้ลูกหลานเหลนหลนนะคะ มุมด้านขวาก็ทำเป็นโรงจอดรถค่ะ นี่ ต่อออกมา มาอีกแล้วค่ะ อันนี้คุณลุงเหมือนเดิมค่ะ
คนเก่าเจ้าเดิม
เอาอีหยังนี่ลุงนี่
ใช่ใช่
เอาทรายทรายทรายค่ะเอานี้ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ อ้อมมามุมด้านซ้าย ดีกว่าค่ะ มุมด้านซ้ายก็จะทำเป็นครัวแล้วก็ห้องเก็บของนะคะ มุมด้านนี้ ติดกันกับเหล้าค่ะ ติดเหล้าเลยเด้อ เฮ็ดเป็นครัวแล้วก็ห้องเก็บของค่ะ ทางนี้ เนี่ย ซื้อมาแล้วเรียบร้อยค่ะ รางน้ำรองน้ำฝน รางน้ำรองน้ำฝน ด้านหลังค่ะ ก็จะทำเป็นห้อง ด้านหลังเป็นห้องนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เป็นห้อง ได้จากห้องนี่หนึ่งห้อง อันนี้ซ่องแม่จงอางค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นซ่องจงอางค่ะ ห้องใหญ่พอสมควรค่ะ
นี่กำลัง
เฮ็ดอีหยังนั่นตา
ร่อนไส้สาบ
ร่อนไส้
ร่อนไส้สาบปูน
ค่ะ
สาบผนัง
อันนี้คือนายช่างค่ะ
ร่อนไส้สาบผนัง โอ้ยเละหมดเลย
ไส้ฉาบผนังเนาะค่ะ ได้สองห้อง นะคะ ห้องทางซ้ายก็สิเป็นห้องซ้ายจงอางเด้อคิดว่า <laughs> เพราะว่าดิฉันรู้ดีว่าแดดยามมื้อเช้ามันไม่ร้อนเท่าแดดตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเสียอัน เอาป้ายมาติดไว้วะซ่องแม่จงอางนี่ห้องนี้ ซ่องแม่จงอางค่ะ ห้องนี้นะคะ สิว่าเฮ็ดเป็นซ่องแม่จงอาง ได้สองห้องค่ะทั้งหลังค่ะ ว่าเสียได้สามห้องบ่ได้เลย เพราะว่ามันหน่อยมันแคบแห้ง ว่าเสียได้สามห้อง แต่ว่า ปีหน้าสิต่อมาทางพี่ดอกพี่น้อง กำแพงรอบบ้านก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บ่ฉาบดอกเฮ็ดแบบโล้นๆแบบนี้ล่ะบ้านมีเงิน คิดว่าสิใส่นี่อีกประมาณ1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้องเฮ็ดคือห้องแถวไว้เลยทั้งหลัง กะว่าลูกๆมาผู้ใดมากกะไล่ มาเข้าห้องทั้งหลังนะคะ เดี๋ยวปีหน้าอันนี้โครงการปีหน้าปีนี้พ่อสามีสะก่อนหมดเงินแล้วค่ะ โครงการปีหน้าจังค่อยว่ากันอีกใหม่นะคะ
เงินดอก
ปีหน้าจังค่อยว่ากันอีกใหม่สำหรับปีนี้พ่อซ้ำนี้นะคะ ปีหน้าจังสิเฮ็ดห้องทางผีทางหลัง นะคะ จัก 4ห้อง
นาเฮ็ดของแถวด้านหลัง
เฮ็ดห้องแถวด้านหลังจัก4ห้องไว้ให้ลูกๆ
ไปสอนลูก
ผู้ใดมากกะยัดเข้าหันยัดเข้ายัด
ๆยัดเข้าห้องไปเลย
ยัดเข้าห้องเลยเนาะมันจังสิ พอดีละ เพราะฉะนั้นแล้วจ้ะ
นาขึ้นตรงอ่างที่ห้องแถวไว้ทั้งหลังสี่ห้อง
ปีนี้พ่อซับมีก่อนหมดงบประมาณแล้ว
ลูกๆคนมาคนนี้ยัดเข้าห้องเข้าห้องทั้งที่
นี่แหละค่ะสาวจงอางสิมาสิงอยู่ห้องนี้คิดว่านะคะดิฉัน จะเอาซื้อมาจองไว้ก่อนมาส่องแม่จงอาง ห้องนี้ค่ะ นะคะ เอ้าอันนี้คือแตกแท้
ไอ้ไม้กระจก
เปลี่ยนไหมให้เขามาตัดใจไหม
สีมันได้เปลี่ยนออกมาแล้วมันเฮ็ดของแอร์บ่ได้ดอกมันฟิว
เนาะติดแอร์ช่ำๆซะแล้วเนาะ
ไอ้วงกบ
ก็สิได้เย็นๆช่ำๆแอร์ยังแอร์กี้ค่ะ แต่ว่าหลักการวิทยาศาสตร์เราต้อง กั้นกำแพงเป็น2ชั้นมันถึงจะกันความร้อนไปในตัวแล้วก็ จงไว้ในนี่ประมาณ3 นิ้วนะคะ บ่แน่ค่ะคันมีเงินก็สิต่อเติมเฮ็ดอีกใหม่ค่ะเฮ็ดเป็นกำแพงแบบวิทยาศาสตร์เลยคือเป็นห้องเก็บฉนวน กันความร้อนไปในตัวนะคะเหมือนกับห้องเก็บ ของล้ำค่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวสิวางแผนใหม่ ทางเทื่อก็อาจสิแบบว่าใส่ระบบ วิทยาศาสตร์เลยนะคะ อัปเดตให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะนี่แหละค่ะ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านสุขุสุคนนะคะแฟนคลับสุขุสุคนที่มาหาสาวจงอาง มาหา กาผู้ละ50 บาทผู้ละ100 บาทผู้ละ200 บาทผู้ละ300ผู้ละเท่าใดพวงมาลัยน้ำใจพี่น้องหน้าเวทีนะคะ มาหามา เยี่ยมมาเยือนมี มาลัยน้ำใจมีแนวติดไม้ติดมือมาฝากมีขนมนมเนยมีแนวอยู่แนวกินมาฝากสาวจงอางนะคะเฮ็ดให้สาวจงอาง พอมีเงินเก็บเงินกำแน่จักหน่อย นะคะแล้วก็เงินเดือนของสาวจงอางเองเก็บหอมรอมริบมา ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะปีนี้ค่ะปีหน้าจังค่อยว่ากันใหม่เนาะ คอยเฮ็ดไปนะคะปีหน้าจังค่อยว่ากันปีนี้ได้ซ้ำนี้เอาซ้ำนี้พอค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ เพื่อไว้สร้างไว้ทำไว้เฮ็ดไว้ กันว่าลูกหลานมา ลูกหลานหลายกาวัน หาเที่ยได้หลานเลี้ยงหลานอยู่บ้านจั่งซี้เจ้าของบ่มีลูกก็ เลี้ยงหลานนะคะอาศัยเลี้ยงหลานเลี้ยง หมู่เลี้ยงพวกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หาเที่ยหมู่พวกเพื่อนฝูงมา คันมาหลายก็ บ่มีห้องนอนก็มาปูพี้ล่ะนอนทางหน้าพี้ล่ะค่ะ หรือต่อไปก็อาจสิเฮ็ดเป็น สถานที่ซ้อมหมอลำนะคะเรียนลำกลอนนะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับเรียนหมอลำกลอน ทางในก็สิเป็น ก็สิลาดปูนดีๆ ทางหน้าก็อาจสิลาดอยู่หรือบ่ลาดหรือก็อาจสิลาดทั้งเฮ็ดเป็น ศูนย์รวมโอท็อป นะคะสินค้าโอท็อปต่างๆรวมไปถึง นะคะศูนย์การเรียนรู้ต่างๆฮกแน่เด้อพี่น้องเด้อค่ะฮกแน่ค่ะเพราะว่า ยังบ่ทันได้เก็บของยังบ่ทันได้เข้าที่ยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้มาอัปเดตให้สุขุสุคนเบิ่งซื่อๆค่ะอัปเดตให้แฟนคลับเบิ่งอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่ง นะคะ อันนี้สิแม่นข้าวปลูก นี่สมบัติจงอางหมดเด้นี่ชุดหมอลองชุดหมอลำ แนวหาอยู่หากินนี่ แม่นหมดพี่กองอีเล่อยู่หกอึ้งตึงอยู่ ก็ให้มันหกอยู่นี่ซะก่อนเดี๋ยว เงินแล้วๆจั่งค่อยจัดเป็นสัดส่วนนะคะ เข้าไป ว่า เป็นแบบใดจั่งใดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้แยง ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมา เบิ่งมาพบ มาพ้อกัน ว่าตอนต่อไปสิเป็นเช่นไรนะคะ
เนี่ยงัวมาเขางัวมาขาพร้อม วัดลงไป
บ่กินเนื้อบ่กินไข่บ่กินสัตว์ใหญ่
วัดตุอุ้มยุ่ง โอ้ยมันกินสัตว์ใหญ่ว่าไปกินใจ
กิน
ตาช่างแต่เนาะว่า
หนูบ่กินจักเทื่อ
เอ้ย สัตว์ตีเข้า
เขามันคือมักคัก
เอาเขาบ่ได้กินเนาะเขาซื้อมาเนาะเขาบ่ได้กิน เอาถือไข่นำพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่บ่พากินก็บ่ได้กินนำเพิ่น พ่อใหญ่บ่พากินก็เลยบ่ได้กินนำเพิ่น มังสัง32ชนิด
ตามนี่
บ่ได้กินหมดสิทธิ์
โควิดอยู่อ่ะ
นะคะนี่
นี่ไงหนูกันแม่เด็ดเลย
โอ้ยก็ปิดบ่ทันแล้วเนาะคนเราว่ากิ๊ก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 
เปิดได้บ่นี่
มันมัดแตกใส่
โอ้ยเปิดบ่ทันได้
ทางที่บ่แปด
อันนี้คือเสียศูนย์แท้โอ้นี่เลย เปิดได้อยู่เปิดได้อยู่ ประตูทางนี้คือเสียศูนย์แท้ บ่แม่นวงกบมันเสื่อมแล้วบ่ โอ้นี่อ๋อปิดได้อยู่ปิดได้อยู่ ทดสอบค่ะอันนี้เป็นประตูเฮือนเก่า นะคะ แล้วๆจั่งสิเอาของเอาหยังย้ายเข้ามา สิอยู่ทางพี้ล่ะ ทางตะวันออกพี้ล่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า อยากจะอยู่ฝั่งนี้ทางตะวันออก มันจั่งเย็นสำบายนะคะ ของมาเก็บ เก็บเข้าไปเข้ามา เฮ็ดเป็นห้องเป็นหยังไว้นะคะ ให้คุณผู้ชมเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ อัปเดตให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ ฮักสู่ผู้สู่คน คิดฮอดสู่ผู้สู่คนนะคะ คิดฮอดคิดถึงนะคะ เทศกาลหน้าก็จั่งค่อยพ้อกันเจอกันค่ะ เทศกาลนี้ปิดวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้ว ปิดวงเรียบร้อยแล้ว เทศกาลหน้าจั่งค่อยพ้อกันเจอกัน จั่งค่อยนะคะ เห็นกันกับหมอลำนามวิหคก็แล้วกันนะคะ สาวจงอางก็ยังคงยืนหยัดอยู่คือเก่า ก็บ่ทันได้ไปไสดอกค่ะ ก็ยังอยู่หม่องนี้ล่ะ เพราะว่าบ่อยากไปนับหนึ่งใหม่ บ่อยากไปเริ่มต้นใหม่ ก็ยังคงอยู่นามวิหคคือเก่าล่ะค่ะ อยู่นำพี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่นำแฟนคลับคือเก่าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฮักสู่ผู้สู่คนนะคะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คน คิดถึงสู่ผู้สู่คน คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดแฟนคลับ คิดฮอดพี่ คิดฮอดน้อง สู่ผู้สู่คนนะคะ ให้เบิ่งมุมทางนี้นำ นี่ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันจ้า